ไปดูเรื่องของตอนนี้ต้องบอกว่าภัยเนี่ยมาหลายรูปแบบมาก
อืม ครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีอะไรก็มีนี่มาอีกหนึ่งแบบครับ
ครับ อืม
มาเหมือนนักกีฬาจักรยานแต่เปล่าครับ
อืมครับ
เหตุการณ์นี้ครับตำรวจสภ.บางละมุงครับไปแกะรอยโจรสุดแสบครับแต่งตัวเหมือนนักกีฬาจักรยานเลย
ครับ
ไปตะเวนขึ้นบ้านเรือนประชาชนหลายหลังนะครับตอนนี้เนี่ยถูกจับได้พร้อมของกลางครับ ที่สถานีตำรวจภูธรบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคุณผู้ชมครับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุงท่านพันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์นะฮะท่านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมครับร่วมกันแถลงข่าวจับกุมตัวนายอดิศักดิ์ดวงศรีอายุ 47 ปี พร้อมด้วยของกลางหลายรายการเลยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่โอ้โหนาฬิกาเอ่ยนะครับพระเครื่องชื่อดังเอ่ยนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นทรัพย์สินในเคหสถานทั้งนั้นเลยโดยการจับกุมครั้งนี้เนี่ยท่านพันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์ท่านผู้กำกับเนี่ยท่านบอกว่าท่านได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนหลายหลังคาเรือนครับว่ามีบุคคลที่แต่งตัวลักษณะคล้ายๆนักกีฬาจักรยานแล้วก็ขี่จักรยานเนี่ยตะเวนก่อเหตุขึ้นบ้านเรือนประชาชนกวาดทรัพย์สินไปได้เป็นจำนวนมากในเขตของตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งการขี่เนี่ยหลายคนถ้ามองเผินๆไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าเป็นนักกีฬา
ครับ อืม ครับ ครับ อืม นักกีฬาปั่นจักรยาน
ฝึกซ้อมหรือเปล่า
ครับ
อะไรยังไงแต่พอเห็นบ้านหลังไหนไม่มีคนเขาก็ไปลักทรัพย์นะครับจึงได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปติดตามแกะภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่สามารถที่จะจับกลุ่มตัวได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวได้ดังกล่าวพร้อมกับของกลาง เบื้องต้นมีการสอบประวัติครับผู้ก่อเหตุนี่คือนายอดิศักดิ์ดวงศรี
ครับ
ไม่ธรรมดา
อืม
เคยจำคุกมาแล้วในคดียาเสพติดในคดีลักทรัพย์ในคดีทำร้ายร่างกาย
โอ้ครับ ครับ
ก็เลยนี่ฮะก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาครับในลักษณะเรื่องของลักทรัพย์ในเคหสถานซึ่งผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพจึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการนอกจากนี้ประชาชนที่ถูกก่อเหตุในลักษณะนี้หรือว่าคาดว่าเป็นบ้านของท่านเองเนี่ยนะที่ถูกนายอดิศักดิ์ดวงศรีก่อเหตุก็ให้ขอให้มาดูของกลางได้ที่สถานีตำรวจภูธรบางละมุงนะครับเพื่อที่จะมาแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
ครับ ครับ